สวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะสวนรุ้งภูพานอินดี้ชาแนลนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ มาชมสวนฝรั่งที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องก็กำลังจะผลิยอดผลิดอกนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ ดกมากเลยค่ะ แล้วก็ทางสวนเราก็จะไม่รอให้น้องสลัดนะคะ เพราะว่าทางสวนเราจำนวนต้นยังไม่เยอะ เราก็สามารถที่จะควบคุมดูแลได้นะคะ กับการพุนดอกของน้องนะคะ ไม่ให้ติดดอกเยอะนะคะ แล้วก็ตอนห่อเราก็ไม่ต้องมาเก็บออกนะคะ แล้วก็เขาก็จะได้ไม่ต้องแย่งสารอาหารที่จะบำรุงดอกตัวที่เราจะทำตัวที่เราจะเอานะคะ ที่สวนเราจะมาพุนดอกฝรั่งกิมจูนะคะ จะให้เขามีดอกตัวกลางนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้เขาดอกโตและก็สมบูรณ์นะคะ เราจะเด็ดข้างๆออกนะคะ ดอกเขาก็จะบานสะพรั่งนะคะ จะได้ไม่ต้องมีตัวไหนมาแย่งสารอาหารนะคะ อันนี้ทางสวนเราก็ทำแค่สี่สิบต้นแล้วก็พอดูแลไหวนะคะ แต่ว่าสวนที่เพื่อนๆมืออาชีพที่ทำเยอะๆอาจจะมาเด็ดมาพูนออกตอนที่เขาให้ผลผลิตแล้วในระหว่างห่อนะคะ แต่เรามีเวลาก็จะเดินเลาะสวนแล้วก็มาพูนให้เขานะคะ แล้วเราก็จะมา อ่า <coughs> มาสำรวจด้วยนะคะว่า สวนเรามีเพลี้ยมีอะไรหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ <coughs> เดินสำรวจเช้าสำรวจเย็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งของเราก็จะมีหลายรุ่นนะคะ รุ่นห่อ รุ่นผลิดอก รุ่นกำลังเป็นดอกนะคะ แล้วก็จะมีรุ่นที่กำลังจะติดผลด้วยนะคะ น้องกำลังจะติดผลนะคะ มีหลาย มีหลายรุ่นนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเดินสำรวจไปว่าเขาจะมีเพลี้ยมีอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนเราจะไม่ค่อยมีเพลี้ย เพลี้ยแป้งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราทำการรูดใบไม่ให้ใบหนานะคะ แล้วข้อดีของการที่เรารูดใบด้วยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ที่เรารูดออก น้องก็ก็จะแตกกิ่งมาใหม่ แล้วก็จะได้ชุดฝรั่งชุดต่อไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะติดดอกให้เรานะคะ นี่ค่ะ เราจะชอบรูดตรงก้านนี้ออกให้มันเหลือแค่ยอดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเรารูดออก เขาก็จะติด แทง แทงกิ่งมาใหม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ เขาติดลูกนะคะ ติดเยอะมากนะคะ แต่ว่า เราก็รอดูลูกที่เขาสมบูรณ์ และบางครั้งเขาก็อาจจะสลัดลูกออกด้วยนะคะ ลูกนี้ก็ ใกล้จะพอห่อแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อ่ะ พอเรามาเราก็เจอ เจอสาเหตุหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ ยอดอ่อนนะคะ ส่วนมาก จะมีปัญหา จะมีปัญหากับ เพลี้ยอ่อนนะคะ เขาจะชอบ มากับมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ที่ชัดๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนำพา เพลี้ยอ่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากำจัดไปด้วยกันนะคะ การกำจัดเพลี้ยอ่อนของเราก็ ใช้น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ สองช้อนโต๊ะนะคะ คือเข้มข้นเลยค่ะ ฉีดเลยนะคะ ฉีดไปบริเวณที่น้อง มีนะคะ มีเพลี้ยนะคะ น้ำส้มสายชูเขาก็จะเป็นกรดนะคะ ตัวเพลี้ยอ่อนเขาก็จะไม่มีกระดูกสันหลัง ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรนะคะ เขาจะทำให้ เพลี้ยเขาตายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ที่สวนเราทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูก็ได้นะคะ เผื่อได้ผล แต่ว่า เราอย่ารอให้เขาระบาดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาระบาด ในสวนเราแล้ว เราอาจจะใช้ สารเคมีนะคะ เพราะว่ามันเยอะ แต่เราก็ไม่อยากจะใช้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะทำเป็น ฝรั่งปลอดสาร ดูค่ะ ดูตัว ตัวผสม เกสร สำหรับวันนี้นะคะ ทางสวนเราก็พามาชม สวนฝรั่ง แล้วก็ มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ทางสวนเราได้ทำนะคะ เพื่อนๆ เอามาฝากกันนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะคะ เผื่อได้ผลนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ ทางสวน รุ้งภูพานอินดี้ชาแนลนะคะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับ ชมคลิป แล้วก็กดไลค์กดตามกดติดตาม แล้วก็กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะคะ